นี่คือเสือครับ
ค่ะ
สัตว์ตามโจทย์ที่เราให้กับพี่ทินนะครับโอ้
โอ้โห
โอ้โหดมาก
โอ้โห
โอ้โห
ท่านคณะกรรมการครับ
มีเสือมียักษ์มีช้าง
พี่ทินไปแล้วครับ เวลาก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ โจทย์ของเราคือ เสือนะครับ
เฮ้ย มีขน
นี่คือใช้ความร้อนเผาผิวไม้ครับ
นึกถึงหน้ากากเสือ
เออเสือ
โห
เวลา ผ่านไปแล้ว20กว่าวินาทีครับ โอ้เสือครับ
เออว่า
เออมาแล้ว
เฮ้ยสวยครับ
เฮ้ย ไม่ค่อยเห็นนะใช้แบบนี้
เออไม่เคยเลยดีกว่า
เสือสาวด้วยดูจากคิ้ว
เออ มีวาดอายไลเนอร์ด้วยนะ
อ๋อนี่เสื
เสือ
เสือสาว
อสาว
สาว
นั่นแหละ
อืม
เฮ้ย
สวยนะครับ
เอ้ย
เหลือเวลา100วินาทีครับ ความยากคือมันแก้ไม่ได้นะครับคือถ้ามันไหม้แล้วคือมันไหม้เลยครับ
อ๋อ
หน้ากากเสือ
เวลาเหลือไม่ถึง1นาทีแล้วครับ เวลาเหลือ30วินาทีครับ
แล้วด้วยสีของไม้มันก็เลยดูเป็นสีเสือเลยเนาะ
เออ
ใช่
ครับ แหมมีเสียงด้วย
ท่านคณะกรรมการครับนี่คือเสือครับ
ค่ะ
สัตว์ตามโจทย์ที่เราให้กับพี่ทินนะครับ
นี่
สวยครับ
และนี่คือผลงานสร้างสรรค์ของพี่ทินครับ นี่คือเอายางมาเรียงก่อนนะครับ
ใช่ครับเรียงแล้วก็ร่างแบบ
100 คูณ80 เซนนะครับนี่วันแรกครับ อันนี้ร่างก่อนนะครับ
ครับ
โอ้ย
อุ้ย
ลาย
ลายเยอะมาก นี่วันที่2แล้วครับ
ครับผม
นี่คือขออนุญาตครูฝึกแล้วถูกไหม
พอเลยครับผม
เพราะถ้าไม่ขอเนี่ยตอนนี้เป็นเรื่องแล้วนะ
ใช่ครับ
นี่ขอแล้วนะ ขอขอบคุณครูฝึกด้วยนะครับ
ครับ
นี่วันที่3ครับนี่อยู่ที่ไหนครับ
โรงแรมครับ
มาถึงสตูดิโอของซุปเปอร์จิ๋วนะครับ นี่คือชิ้นงานบางส่วนที่แกะเสร็จแล้วนะครับแต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ครับต้องมาแกะเพิ่ม โอ้โห ลายยิบมากอะ
งานละเอียดมาก
โจทย์ที่เราให้กับแฟรงค์คือไทยประยุกต์แฟรงค์ครับตรงนั้นโดนบาดหรือเปล่า
ไม่ครับเป็นการพันป้องกันมือไว้ก่อนครับ
อ๋อป้องกันตัวเองนะครับแล้วก็ใช้ดึงใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ
อ๋อเวลาถ้าหากว่าผ้าไปโดนคมมีดจะได้ไม่บาดเนื้อเรา
โอ้โห ตรงนี้
นี่คือเมื่อกี้คือแบบอ๋อ โอ้โหย
หูยิบมากอ่ะ อ๋อนี่คือตัดแต่งเนาะ
ใช่ครับเป็นการไดคัตครับผม
อ๋อนี่คือไดคัตเลยนะครับให้ได้รูปทรงที่ต้องการครับ
ครับ
รวมระยะเวลาในการทำงานทั้งหมด26ชั่วโมงครับ แกะสลักยางในแนวความคิด ไทยประยุกต์ครับ โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหดมาก
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
ท่านคณะกรรมการครับ
มีเสือ มียักษ์
มียักษ์
มีช้าง
คือ ภาพรวมเนี่ยมองผ่านๆคือช้าง
มีนกด้วยนะ
แต่ในช้างมันโอ้โห แฟรงค์ครับ
ครับ
แฟรงค์อธิบายหน่อยครับมีอะไรบ้างครับ
มีเป็น สรรพสัตว์ครับแล้วก็เป็นยักษ์ครับผมจะเป็นฝั่งดีแล้วก็ฝั่งไม่ดีครับ
ครับ
ภาพนี้จะสื่อความหมายเชิงแบบการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นใครจะเป็นใหญ่กว่ากันประมาณนี้ครับผม ครับ
อือหือ
โหวิจิตรมาก งานชิ้นนี้ตั้งชื่อว่า
คชาอวตารครับผม
คชาอวตารจากแฟรงค์ครับ ขอย้ำอีกครั้งคุณคือศิลปินครับ โอ้โห ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ